ถ้าหากคุณกำลังหานะครับ ไอ ดี ดองเพชรนะครับ ผมแนะนำครับ Zombie Rush นะครับ ก็มีหลากหลายเกมเลยนะ ช้าง One Piece Bounty Rush One Piece Treasure Cruise นะครับ Bleach Brave Soul Dragon Ball Legends Black Clover Solo Leveling Dragon Ball Dokkan และก็เจ็ดบาปนะครับ ก็มีหลายแบบให้คุณเลือกนะ มีทั้งแบบ สิบ ซึ่งจะเป็นการสุ่มออกมา มีราคาเต็มๆของ Android iOS มีหลากหลายให้คุณเลือกกันนะครับ Zombie Rush นะครับ สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure ของครับ Mister K กับวันนี้ครับข่าวสารของกาชาอีเวนต์นะครับ ใหญ่สิ้นเดือนครับอีเวนต์ของคิซึนะคลาสแบบเป็นทางการได้มาเลยครับ ซึ่งผมได้แปล skill ตัวละครใหม่ทั้ง สาม ตัวไปแล้วนะ ในคลิปก่อนนะครับ ซึ่งตัวใหม่ของกาชาเนี่ยก็จะมีเป็นไซคู่กับเลโอ ชิราโคชิ ห้า ดาวของกาชา support แล้วก็ฟุคาโบชินะครับ ห้า ดาวของกาชาอีเวนต์นะ ซึ่งไซกับเลโอเนี่ยมันเก่งนะ เรียกได้ว่าค่อนข้างจะเก่งเลยล่ะ แล้วก็มันเป็นตัวละครที่เก่งในตัวเอง โดยที่คุณไม่ต้องพึ่งเพื่อน โดยที่คุณไม่ต้องพึ่งอาลูกเรือเอามา combo ด้วยเลย ขอแค่เงื่อนไขของพวกซูเปอร์ครบ ตัวเนี้ยตัวเดียวคือ combo จบเลย สามารถ buff combo อะไรได้แบบครบจบในตัวเดียวนะ ค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่า perfect ในตัวเองมากๆนะครับกาชานะครับก็จะนะมาในวันที่ สิบแปด นะครับ สิบโมงเช้า จบในวันที่ ยี่สิบหก นะครับ สามทุ่ม rate ออกอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งกาชานี้ก็เป็นกาชาของอีเวนต์คิซนะแคลสบวกกับ support นะครับ กาชานี้ มีอยู่ทั้งหมดคือ สอง ตู้นะ ซึ่งตัวใหม่ครับหน้าตาประมาณนี้ครับ ผมได้แปล skill ไปในคลิปเมื่อวานนะเน้นย้ำนะครับ สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับ skill ดีนะ แล้วก็ combo ได้แบบดีมากเลย คือผมไม่ได้ชมตัวละครอะไรอย่างเงี้ยมานานแล้ว คือโดยปกติตัวละครของพวกหกดาวอีวงอีเวนต์เนี่ย หรือ limited ก็ตาม มันจะต้องพึ่งเพื่อน อย่างเช่นเป็นไอเนี่ย ไอลูฟี่นิกะ ลูฟี่นิกะแดงของ limited นะ มันยังต้องพึ่งเพื่อนเลย ในการเปลี่ยนร่างของตัวเองให้กลายเป็นนิกะหรือ combo อะไรอย่างงี้เนาะ คือมันต้องพึ่งเพื่อน แต่ส่วนไอ้เจ้าไซกับไอ้เจ้าเลโอเนี่ย มันไม่ต้องพึ่งใครเลยอ่ะ ขอแค่คุณใส่ตัวละครเอาไปอากด skill ของซูเปอร์ได้ ซึ่งเงื่อนไขมันก็ไม่ยากนะครับ ก็ใส่เป็นพวกอ่ากลุ่มฟางก็ได้เนาะ หรือไม่ก็พวกอ่าที่เป็น อ่าลูกเรือเป็นพันธมิตรกับพวกหมวกฟางอะไรอย่างงี้เนาะจินบงจินเบพวกโอลิมปัสไฮโลดินคาวนิสบาโทอะไรอย่างงี้ก็ใส่ไปให้ครบสองตัวอีกนะครับแค่สองตัวนะเงื่อนไขซูเปอร์ก็ง่ายแถม skill โดยรวมค่อนข้างจะ combo ได้ดีมากๆนะครับ ส่วนในโหมดของ พี วี พี ของเขาเป็นทีมแดงและลูกศรนะซึ่ง ผมคิดว่าในโหมดของ พี วี พี เนี่ยเขาดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะเมื่อเขานั้นทำ damage ไปเขาจะมีการติด debuff ใส่ตัวเองด้วย ยี่สิบ วิคือ damage แรงคือตัดเลือดหนึ่งตัวตั้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่พอตัดเลือดปุ๊บตัวเองโดน debuff ตัวเองเลยตัวเองบางขึ้นตัวเองไม่ตายช้าขึ้นนะครับก็เป็นตัวละครที่คิดว่าน่าจะเล่นยากหน่อยในโหมดของ พี วี พี แต่ในโหมดของธรรมดาเนี่ยเก่งแน่นอนครับ ส่วนกาชานะครับตู้หนึ่งมาสิบแปดตู้สองมาสิบเก้านะครับจบพร้อมกันคือวันที่ยี่สิบหกนะครับ สามทุ่มนะ กาชานี้เปิดครั้งแรก สามสิบเพชรเพราะงั้นสักครั้งหนึ่งก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> เปิดครั้งที่ห้า แปด สิบสาม สิบแปด ยี่สิบเอ็ดใบแดงหนึ่งใบเปิดครั้งที่ เจ็ดตู้หนึ่งนะครับก็จะได้ตัวละครของ คิดรักแคลสหนึ่งตัวแน่นอนนะครับเปิดครั้งที่เจ็ด สิบเอ็ด สิบหก ยี่สิบสามของตู้สองนะครับจะได้เป็นตัวละครของ support แน่นอนหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เปิดครั้งที่ยี่สิบห้านะครับตู้หนึ่งหรือตู้สองก็ตามจะได้เป็นไซเลโอใหม่หนึ่งตัวนะครับ ส่วนกาชานี้ตู้หนึ่งนะครับก็จะมีเป็นไซเลโอหนวดขาวแล้วก็เป็นลอสเปโลนะครับของกาชาอีเวนต์สามตัวนะ หนวดขาวนี่ผมไม่ค่อยเห็นใครเอามาเล่นเลยฮะ ส่วนเจ้านี่ก็เออพอๆกันละมั้ง ไม่ค่อยเห็นใครเอามาเล่นเลยอะแต่ถ้าหากคุณเปิดได้เป็นเจ้าไซเลโอถือว่าคุ้มเลยนะ ส่วนห้าดาวหกดาวธรรมดาเนี่ยก็ช่างมันเถอะเพราะมันออกจากกาชาทั่วไปก็ได้นะครับ ส่วนกาชาตู้สองเออตู้สองน่าสนใจฮะมีน้องงูด้วยครับ น้องงูดูดีนะอ่าในโหมดของ พี พี ทีมสีเขียวนะครับ ดูดีน้องงูนะครับแล้วก็มีเป็นหกล่องนภานะครับ หกล่องนภาทีมสีแดงเหรอ แดงแล้วก็กล้ามนะไอ้นี่ก็ดูน่าสนใจฮะคิดว่าตู้สองดูดีกว่าตู้หนึ่งนะครับ แนะนำเป็นตู้สองก่อนแล้วกันนะตู้สองนะครับก็จะมีเป็นไซมีเป็นน้องงูแล้วก็เป็นหกล่องนภานะครับผมคิดว่าดูดีกว่าตู้หนึ่งที่มีอ่าเป็นหนวดขาวแล้วก็เป็นลอสเปโลนะครับแนะนำตู้สองก่อนนะ ส่วนกาชานะครับคุณก็เปิดหวังได้ทั้งพวกตัวละครของอีเวนต์และเปิดหวังได้ทั้งพวก support นะครับ ซึ่ง support ที่เพิ่ม rate ออกก็คือจะเป็นอา ชิราโฮชิใหม่ตัวนี้เพิ่ม rate ออกแล้วก็เป็นวิวิจัง วิวีเนี่ย support โคตรเทพครับ support คือล้างเกราะผ่าครึ่งสอง turn และก็ลดต้านทาน แดงเขียวฟ้า สิบเปอร์เซ็นต์ ฮิวเลือดได้ สามพัน คือ support เทพมากๆเป็น support ที่ได้ใช้งานน่าจะบ่อยที่สุดแล้ว บ่อยมากๆ และก็ support ง่ายด้วย คือใส่พวกกลุ่มหมวกฟาง ลูฟี่ โซโล นามิ อุซบ ซันจิ ชอปเปอร์ ซึ่งพวกเนี้ยเราใช้งานบ่อยครับ เพราะงาน support วีวีเนี่ยได้มาคุ้มโคตรๆนะครับ support ต่อไปคือจะเป็น support ของเจ้าโอลิมปัสนะครับอืมผมไม่มีนะ support ก็คือ ทำการออกมาเมื่อกดไม้ตายนะครับ เปลี่ยนแก้วเป็นแก้ว อ่าตรงสีแล้วก็ล็อกแก้วได้ธรรมดานะ คิดว่า support ที่เพิ่ม rate ออกเนี่ย ได้มาก็คือเป็นชิลาคุ้มมาก แล้วก็เป็นวิวิจังเนี่ยคุ้มโคตรๆนะครับ ประมาณนะครับ และกาชาเนี่ยน่าเปิดหรือเปล่านะครับ ถ้าหากคุณเปิดกาชาของ Limited ได้แบบสมใจแล้วพอใจแล้ว ก็เปิดกาชานี้ก็ได้ เพราะมันก็เป็นตัวละครของอีเวนต์แล้วก็ค่อนข้างจะเก่งด้วยไอ้เจ้าไซเจ้าอา เลโอเนี่ยก็เปิดได้นะครับ แต่คุณต้องเปิดกาชาของ Limited ให้ได้แบบครบๆ หรือพอใจแล้วก่อนนะเราค่อยเปิดกาชาของอีเวนต์นะครับ เพราะกาชาของอีเวนต์เนี่ยอาถ้าคุณพลาดไปเนี่ยเดือนหน้าก็กลับมา แต่ส่วนกาชาของ Limited เนี่ยพลาดไปต้องรอเดือนของพอคอกลางปีเลยนะ ถึงจะกลับมานะครับ แนะนำเบื้องต้นประมาณนี้ ส่วนอีเวนต์นะครับเคซึนะแครของเดือนนะครับมีแบบบอสใหญ่นะครับ เพราะงั้นก็หากิลกันอยู่นะครับ ต้องมีกิลนะ ไม่งั้นไม่ไหวนะครับ อีเวนต์นะครับก็จะมาในวันที่ ยี่สิบสอง นี้ สิบโมงเช้าจบในวันที่ ยี่สิบหก นะครับ สามทุ่ม ซึ่งรอบนี้มีกระโหลกนะครับของคุมะแดง หก ดาวบวกนะครับ ซึ่งคุมะแดงนั้นคุณสามารถได้มาฟรีๆเลย โดยแค่ว่าคุณเล่นในโหมดของ พี วี พี นะ โหมดของ พี วี พี นะครับ ชนะ ห้าสิบ รอบได้ หนึ่ง ตัว เล่นแพ้หรือชนะก็ได้ ห้าสิบ รอบได้อีก หนึ่ง ตัวนะครับ ก็แจกไป สอง ตัวนะ คุมะ หก ดาวนะครับ ซึ่งคุมะ หก ดาวบวกนั้นก็หากระโหลกอัปเกรดได้จากอีเวนต์อันนี้เลยนะ กระโหลกอัปเกรดนั้นอาจะได้จากการเปิดหีบสมบัตินะครับ หีบที่ หีบที่สี่ถึงหกนะครับก็จะมีการแจกเป็นกระโหลกของคุมะให้นะ และก็ที่เซอร์ไพรส์ก็คือในหีบที่หกและก็เจ็ดนะครับมีกระโหลกของเพโลนา ฮาโลวีนมาครับ อันนี้แม็กเซอร์ไพรส์มากคือไม่คิดว่าจะมาในตอนนี้ครับ เพโลนาของวันฮาโลวีนเนี่ยมันสามารถอัปเกรดหกดาวบวกได้ตั้งแต่ช่วงของวันฮาโลวีนเดือนตุลาแล้วแต่กะโหลกเนี่ยไม่มาสักทีครับ ถ้าหากใครมีคือคนที่เปิดกาชาช่วงนั้นนะถึงจะมีได้ แต่ตอนนี้ครับกะโหลกของเพโลนาครับมาแล้วครับไหนว่าเพโลนาตัวนี้ครับ นี่เลยเพโลนาครับหกดาวครับ กะโหลกมาแล้วครับใช้กี่อันเอ่ยกะโหลกของเพโลนาครับใช้อยู่ที่ห้าอัน ห้าอันเหรอ โอ้ ห้าอันในหีบที่หกอ่ะหกมันแจกหนึ่งอัน หีบเจ็ดแจกหนึ่งอันซึ่งหีบเจ็ดเนี่ยสามารถ reset หาได้ แล้วก็แจกจาก quest ด้วย quest ของกิลนะครับแจกอีกสองอันถ้าคุณทำ quest ผ่านนะ ก็ถ้าหากคุณเปิดไปคือหก หนึ่งอัน quest สองอันหีบเจ็ด หีบเจ็ดคุณต้อง reset สองรอบครับ ต้อง reset หีบเจ็ดสองรอบนะคุณถึงได้เป็นไอ้เจ้ากะโหลกของเพโลนาครบห้าอันนะครับค่อนข้างจะ น่าจะต้องสู้ๆแหละดูลำบากลำบนนะครับแต่ก็เป็นความหวังที่เราจะได้เป็นเพโลนาหกดาวมาใช้งานนะครับเออต้องบอกก่อนนะครับช่วงนี้ผมทำคลิปค่อนข้างจะเย็นนะเห็นไหมมันจบเนี่ยหนึ่งทุ่มพอดีนะครับมันก็เป็นรีวันใหม่นะพอดีหน้าบ้านผมอ่าเขาทำก่อสร้างนะครับก็เลยเสียงดังกันไปหน่อยนะ ก็เพโลนาหกดาวบวกนะครับหาจากอีเวนต์ของเดือนนี้นะอย่าลืมเล่นกันนะครับ <laughs> ต้องออก <laughs> ค้างเทเชนแผลไว้อ่ะออกมาก่อนพูดต่อ แล้วก็คุมะนะครับคุมะหกดาวบวกครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ คุมะหกดาวบวกครับไม่ใช่คุมะตัวนะครับคุมะหกดาวบวกครับซึ่งคุมะเนี่ยจุดเด่นก็คือในโหมดของ พี วี พี นะคุมะนี่คือหกดาวของ พี วี พี นะครับ แต่ในการลงด่านธรรมดาอ่าถ้าหากหกดาวบวกเก่งขึ้นไหม กัปตันนะครับก็คือจะเพิ่มให้กับเอ่อไม้ตายทั้งหมดไวขึ้นหนึ่ง turn นะครับสีแดงสีเขียวนะครับเพิ่มโจมตี ห้าเท่าถ้าหากคุณกด perfect ไม่พลาดเลย และเพิ่มเลือดสองเท่ามี damage ตอนจบ turn ร้อยเท่านะครับใส่ ทั้งหมดนะครับแล้วก็กันกระเด็นทุกตัวด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนไม้ตายก็คือทำ damage หนึ่งร้อยเท่าของ damage รวมที่เราได้รับมาสะสมมานะครับ สูงสุดอยู่ที่ยี่สิบล้าน แล้วก็ถ้าหากนะครับเรามีเลือดสูงสุดนะครับอยู่ที่ หกหมื่น ขึ้นไป จะมีการ buff โจมตีสีแรงขึ้นให้กับสีแดงและก็สีเขียวนะครับ ส องจุดเจ็ดห้า เท่า หนึ่ง turn ถ้ามีเลือดนะครับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสน ขึ้นไป จะมีการเพิ่มความแรงของ buff โจมตีสีแรงขึ้น อันนี้ให้อีก ศูนย์จุดสองห้า เท่า คือจะ buff โจมตีสีแรงขึ้นให้ สาม เท่านั่นแหละ มันเขียนให้งงทำไมวะ คือ เพิ่มความแรงไปอีก แล้วก็รวมกันคือเป็น สาม เท่านั่นแหละครับ แต่ถ้ามีเลือดน้อยกว่า หกหมื่น ลงไป ก็จะมีการ buff ของโจมตีสีแรงขึ้นเหมือนกัน แต่ความแรงอยู่ที่แค่ สองจุดห้า เท่านะ ซึ่งก็ อืม ดูดีอยู่นะ buff มันแรงดีอะ แต่ถ้าหากถ้าหากเวล หนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้แรงขึ้นไปอีก เวล หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็คือจะมีการ buff เหมือนเดิมเลยคือ สองจุดเจ็ดห้า เท่า ถ้าหากเลือดมากกว่า หกหมื่น ถ้าหากเลือดมากกว่า หนึ่งแสน อันนี้ดีขึ้น คือจะมีการ เพิ่มโอกาสไอ้ buff โจมตีสีแรงขึ้นเนี่ย สามารถเพิ่มความแรงได้อีก สอง ครั้ง แล้วก็จะมีการเพิ่มความแรงให้อีก ศูนย์จุดสองห้า เท่า รวมกันคือ สาม เท่าแล้ว แล้วก็ถ้าหากนะครับ มีการมีเลือดมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ขึ้นไป จะมีการเพิ่มความแรงอีกครั้งหนึ่ง อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า เท่า ซึ่งสรุปก็คือว่าถ้าหากคุณมีเลือดอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ขึ้นไป แบบเต็มแม็กอาร์เลือดเต็มนะ แสนห้าขึ้นไปนะครับ จะมีการ buff ของโจมตีสีแรงขึ้นให้กับสีแดงสีเขียวความแรงอยู่ที่ สามจุดห้า เท่า สอง turn นะครับ แรงมาก <laughs> แรงมาก buff โจมตีสีแรงขึ้นถึงประมาณ สอง turn ถึง สามจุดห้า เท่านะครับ ซึ่งแม่งโคตรแรงเลยครับ ถ้าหากเวล หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ ถือว่าดูแจ่มมากๆนะครับ support ให้กับสีแดงที่เป็นสายกล้ามนะครับ ก็จะมีการ buff ของโจมตีสีแรงขึ้นให้ สีแดง หนึ่งจุดห้า เท่า หนึ่ง turn ออกมาเมื่อตอนเจอบอสใหญ่นะครับ เพราะงั้นคุมะหกดาวบวกนั้น ลงด่านธรรมดาก็โอเค buff แรงดี และก็ support ก็ดีมากๆ แต่จุดเด่นก็คือในโหมดของ พี พี แต่ผมไม่ชอบหน้าตาในโหมดของ พี พี เลยดูครับ โคตรน่าสงสาร มากๆ เป็นคุมะที่ กำลังโดนดัดแปลงร่างกายนะครับ แล้วก็ อาละวาดออกมานะ คือเป็นร่างที่ผมคิดว่าน่าสงสารที่สุดแล้วอะ คุมะเป็นตัวละครที่มีเนื้อเรื่องที่ผมคิดว่าเศร้าที่สุดแล้วในบรรดาตัวละครของในเรื่องวันพีซนะครับ แล้วก็โอ้โหร่าง ลุงพันแม่งโคตรจะทำร้ายจิตใจเลย คนตายคนเจ็บเนี่ยมึงขายจังเลยเว้ยไอ้ลุง อ่ะ skill นะครับ skill ของในโหมด พี พี ก็เป็นทีมของสีแดง สีแดงนะครับจะมีการเพิ่มโจมตีมากขึ้นตัวเองตีกระเด็นนะครับถ้าหากมีการตีกระเด็นสี่ครั้งขึ้นไปนะครับสีแดงจะมีการเพิ่มโจมตีขึ้นอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ถ้าหากในทีมนะครับมีสีแดงหกตัวขึ้นไปในทีม ศัตรูที่เป็นสาย debuffer นะครับจะโดนทำให้ไม้ตายช้าขึ้นนะครับ debuffer ก็คือที่เป็นรูปอ่า ตั้งนะตัวไหนมันจะ สมมุติได้มั้งวะอ่ะไปดูหน้าเกมแล้วกัน สายของ debuffer นะครับหน้าตาของสายมันก็จะเป็นรูป นี้นี่ครับนี่คือ debuffer นะครับถ้าหากศัตรูเป็นสายนี้ไม้ตายก็จะช้าอ่าขึ้นนะครับทุกตัวนะที่เป็นสายนี้นะครับ ก็ถือว่าโปรโตคอลที่ใส่ทีมแดงที่ผมคิดว่ามันดีอยู่แล้วดีตั้งแต่ล่าหกดาวธรรมดาหกดาวบวกมาโอเคก็ดีขึ้น ส่วน skill ไม้ตายก็คือจะมีการทำ damage นะครับระยะกว้าง สองจุดห้า เท่าสามตัว ไอ้ สองจุดห้า เท่า อ๋อ สองจุดห้า เท่าเลยเป็นระยะกว้างและก็ ศัตรูสามตัว จะโดน damage แบบทะลุเกราะอีกสองเท่า โอ้ damage มาสองครั้งเลยแฮะ สองจุดห้า และก็สองเท่าที่แบบทะลุเกราะด้วย แล้วก็ถ้า ทีมเรามีสีแดงหกตัวขึ้นไปในทีม ศัตรูหนึ่งตัวที่เป็นสายของ debuffer จะถูกดีดกระเด็นออกนอกเกม ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบ วินะครับ โดยรวมควรใส่ทีมแดง มากๆเพราะหนึ่งค่า cost มันอยู่ที่ยี่สิบมันใส่ได้ง่ายมันแค่ยี่สิบเองสองมันช่วยเหลือทีมแดงได้ damage โคตรแรงเลยและแถมมีการ buff ของโจมตีให้ด้วยของ skill ติดตัวแล้วก็พวก สาย debuffer skill ก็ช้าขึ้นมานะครับศัตรูนะค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่แนะนำเลยว่าถ้าหากคุณเล่นทีมแดงอยู่ใส่ซะ ควรใส่มากเพราะมันคือตัวละครฟรีแล้วก็ดูดีมากๆควรใส่ควรเล่นครับของคุมะหกดาวบวกนะครับ ส่วนในอีเวนต์นะครับของคริสต์มาสแคลสของรอบนะครับตัวละครที่คูณแต้มมากสุดก็คือจะเป็นเจ้าเลโอและก็ใส่นะครับ ลงมาก็จะเป็นอาฟุคาโบชินะครับคูณแต้มไปลดลงมาแล้วก็ ลงมาอีกคือจะเป็นชิราโฮชินะครับ ส่วนนอกนั้นไม่คูณแต้มนะครับแต่แค่มีการเพิ่มค่าพลังเพิ่มขึ้นสองเท่า หนึ่งจุดห้า เท่าประมาณนี้ครับก็ อืมขอดู skill นิดนึงซิ skill ของในอีเวนต์เนี่ยยากหรือเปล่าเห็นเขาว่ายากใช่ไหม ดูกันหน่อยซิอ่านี่คือด่านของสิบดาวธรรมดานะครับ อืมสิบดาวธรรมดา อืมก็ <laughs> อันหนึ่ง อะไรเนี่ย เอาสกงั้น skill เวล อ่ะ skill มีเปลี่ยนด้วยเหรอ ยิ่งเวลมาก skill ก็เปลี่ยนไปด้วยโอ้ ปกติมันจะเปลี่ยนแค่ หนึ่งครั้งคือเวลหนึ่งถึงสามสิบอันนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็สามเอ็ดถึงขึ้นไปเลยถึงร้อยกว่าก็อีก skill หนึ่งแต่นี่คือ เวลเอ่อหนึ่งถึงยี่สิบหนึ่ง skill แล้วก็ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบอีกหนึ่ง skill แล้วก็สามเอ็ดบวกขึ้นไปอีกหนึ่ง skill <laughs> มีสามอย่างเลยเหรอ อันนี้แม่งแปลกแล้วไอ้ลุง ไอ้ลุงมันเล่นแล้วไอ้ลุงมันเพิ่ม <laughs> มันเพิ่ม skill แล้ว แต่บอสมีสองสีครับ บอสเอ่อสิบดาวมีสีเขียวกับสีแดง ส่วนบอสใหญ่ก็มีสองสีเหมือนกันเขียวแดง เห็นว่าบอสใหญ่ยากใช่ไหมดูดิ บอสใหญ่เอ่อจากที่ดูคร่าวๆ คิดว่า ไม่ดูดีกว่า <laughs> ปวดหัวเดี๋ยวผมจะมา stream จัดทีมให้รับชมกันนะครับเหมือนเดิมนะแต่ตอนนี้ ปิดไปก่อนเห็นแล้วตาลาย <laughs> ยากยากจริงนะครับ อ่าประมาณนะครับข่าวสารอีเวนต์กาชาใหม่นะครับก็เน้นย้ำนะครับกาชานี้เปิดได้แต่ก็เน้นว่าไปเปิดกาชาของ limited ก่อนดีกว่าแล้วค่อยเปิดกาชานี้นะและส่วนอีเวนต์ของเดือนนี้มีบอสใหญ่แล้วก็มีกะโหลกของคุมะแล้วก็มีกะโหลกของเพโรนาของวันฮาโลวีนนะอย่าลืมเล่นอย่าลืมลงกันนะครับหากิวอยู่ด้วยนะ กดไลค์กดแชร์กดตามใจผมเลยครับเนี่ยสวัสดีครับ